สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเบนคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้รู้คำศัพท์ใหม่นะครับ ว่าแต่คำศัพท์ใหม่ของวันนี้มันคืออะไร เราลองมาดูรูปสี่เหลี่ยมที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอของนักเรียนนะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมรูปนี้คือสี่เหลี่ยมอะไรครับนักเรียน สี่เหลี่ยมสทยม อันนี้เป็นการเรียกรูปชื่อรูปสี่เหลี่ยมตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมนักเรียน นักเรียนจะเรียกเป็นชื่อสี่เหลี่ยมยทสม ได้ไหม ได้นะครับ การเรียกชื่อสี่เหลี่ยมเนี่ยเรียกได้ทั้งตามเข็มนาฬิกาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ ซึ่งไอ้สี่เหลี่ยมรูปนี้มีจุดยอดกี่จุดครับนักเรียน ถูกต้องนะครับ มีจุดยอดอยู่ 4 จุดนะครับ ซึ่งจุดแรกก็คือจุดส จุดต่อมาก็คือจุดท จุดย แล้วก็จุดม ถ้าครูนะครับ ลากเส้นจากจุดยอด 1 ไปอีกจุดยอด 1 ซึ่งลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเส้นสีแดงนักเรียนเห็นไหมนี่ลากจากจุดยอดสไปหาจุดยอดยอ หรือลากจากจุดยอดมไปหาจุดยอดท เส้นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนของเส้นตรงใช่ไหม ซึ่งเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยในทางคณิตศาสตร์เราจะเรียกว่าเส้นทแยงมุมนะครับ ยังไงล่ะ มาอ่านข้อความกันดีกว่าเนาะ ในรูปสี่เหลี่ยมใดๆ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดหนึ่งจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่ง ซึ่งส่วนของเส้นตรงนั้นไม่ใช่ด้านของรูปสี่เหลี่ยม เราจะเรียกว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะครับนักเรียน ปรากฏเป็นดังรูปที่เพิ่งดูกันไปเนาะ ซึ่งจากรูปเนี่ยส่วนของเส้นตรงมทก็คือเส้นนี้ใช่ไหม และส่วนของเส้นตรงสยเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมสทยม แต่ส่วนของเส้นตรงวมวเนี่ยส่วนเส้นเนี้ยนะ เราจะไม่เรียกว่าเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะว่าจุดวเนี่ยไม่ใช่จุดยอดมุมของรูปสี่เหลี่ยมเนาะพอเข้าใจเนาะและต่อมาก็คือ ส่วนของเส้นตรง มย ส่วนของเส้นตรง ยท ส่วนของเส้นตรง ทส ส่วนของเส้นตรง สม ก็ไม่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง พอเข้าใจเนาะ ดังนั้นเส้นทแยงมุมเนี่ยก็เกิดจากจุดยอดมุมลากเส้นเนาะจากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเส้นทแยงมุมก็ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงแล้วก็ไม่ใช่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะนักเรียน เขาบอกว่าเติมคำตอบนะครับ ข้อแรกคุณทำให้ดู เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม Y O K E ได้แก่เส้นไหนครับ เส้นทแยงมุมคือ ลากจากจุดยอดมุมจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมด้วยเนาะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง YK ส่วนของเส้นตรง EO จึงเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับนักเรียน อีกข้อหนึ่งนักเรียนลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียน เก่งมากครับทุกคน